รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับฝ้ายใช้ทักแต่งหน้ากันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการก้าวที่กล้าเป็นประจำในทุกสัปดาห์นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแรงบันดาลใจประสบการณ์ใหม่ๆจากแขกรับเชิญที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวและสาระดีๆเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้แขกรับเชิญของเราเป็นเน็ตไอดอลครับเป็น inspiration คนหนึ่งนะครับเรียกว่าในวงการความสวยความงามการรีวิวในบล็อกเกอร์บนโลกออนไลน์นี่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะครับปัจจุบันนี้มีคนที่ติดตามเธอมากกว่า สองแสน คนนะครับและทุกคลิปทุกเรื่องราวที่นำเสนอบนโลกออนไลน์นั้นก็ได้รับความสนใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับเธอมีชื่อว่าบุญธิดาชินวงษ์หรือว่าน้องฝ้ายครับ ตอนนี้แขกรับเชิญของเราคุณบุญธิดาชินวงศ์กำลังไลฟ์ Facebook อยู่นะครับ นี่ขนาดไลฟ์ไปช่วงเช้านะครับ เริ่มต้นไลฟ์ประมาณสัก ไม่ถึงสองนาทีก็มีคนติดตามหลายร้อยคนนะครับแล้วก็มีทั้งยอดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หนึ่งในนั้นก็เป็นผมแล้วก็ทีมงาน ก้าวที่กล้านะครับที่กำลังตามดูอยู่ แล้ววันนี้ก็ นัดกับเธอไว้นะครับว่าอยากจะเห็น เบื้องหลังแล้วก็รวมถึงความคิดแล้วก็ชีวิต ของเธอนะครับว่าทำไมเธอถึงกลายมาเป็น สาวบล็อกเกอร์นะครับรีวิวยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน เธอบอกว่าบ้านเธออยู่หลังนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณแม่หรือเปล่าครับ ตอนนี้น้องเขาไลฟ์อยู่ที่ไหนแล้วครับคุณแม่ ผมแอบไปดูได้ไหมครับแอบเข้าไปดูได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ย
สวัสดีครับ นี่ตามมาจากไลฟ์ Facebook เลยนะครับ
อ้าว ตามมาจากไลฟ์สดเมื่อกี้เหรอคะ
<laughs> อ่า
ตามมาเร็วจังเลยค่ะเพิ่งไลฟ์เมื่อสิบนาทีเองถึงแล้ว
อ่า สวัสดีครับ เขินเลยอ่ะ
หลอดวันนี้มีผู้ชายบุกบ้าน
อ๋อ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
แต่งหน้าไปไหนไปคลินิกแม่วันนี้มีรายการมาถ่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโตโต้นะครับจากรายการก้าวที่กล้านะครับ
มามาจากไหนคะ มาทำไมคะ
วันนี้
อ๋อ
เออเนาะ
มาทำไม
อยากมารู้อยากมาเห็นนะครับ
อ๋ออยากอยากไลฟ์แต่งหน้าด้วย
ไม่คือจริงๆอะผมเชื่อว่าทุกคนที่กำลังชมไลฟ์ Facebook อยู่เนี่ย
ค่ะ
คงอยากมาเห็นเบื้องหลัง
เออ
วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตมาเป็นตัวแทนของ
อ่ะ
แฟนเพจแล้วกันนะที่ติดตามอยู่เรียกว่าเหนียวแน่นนึบเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่คนแล้ว follower
ตอนนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดล้านคนละค่ะคนดูตอนนี้
ว้า ร้อยกว่าๆนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มไลฟ์นะครับ แต่ว่าผู้ติดตามเนี่ยในในแฟนเพจ Facebook เนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วยอดเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ แสนเก้าค่ะ
แสนเก้าว้าว
ใช่ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็คือติดตาม
เกลียดค่ะเกลียดหนู
<laughs> นะครับ
<laughs> คือคือที่หนูอยากมาไลฟ์เพราะว่าแบบว่าอยากโชว์ศักยภาพทุกคนเห็นไงว่าหนูสวย เกิดมาแล้วสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เออนั่นแหละ
<laughs> สวยจริงๆนะครับเริ่มต้นยังไงอะครั้งแรกที่แต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์
ใช่
Facebook เลยเนี่ย
ตอนแรกอะหนูขายเครื่องสำอางออนไลน์เพราะว่าตอนนั้นพ่อป่วย
อืม อ๋อ
พ่อป่วยเป็นไวรัสตับ
ครับ
เราก็เลยหาหาอะไรที่แบบว่าช่วยช่วยครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยไปหาเครื่องสำอางอะมามาขายแล้ว
มีรีวิวไหมตอนนั้นหรือว่าขายอย่างเดียว
ตอนนั้นไม่มีค่ะตอนนั้นก็คือรีวิวเราก็เลยแบบว่าทำยังไงให้แบบว่ามันมันขายได้เราก็เลยอัดคลิปตอนนั้นก็คืออัดเวอร์เวมากมีเครื่องสำอางอยู่สามตัว
แค่สามตัวก็
อยู่แค่นั้นเอง
ก็แสดงว่าคือก็เริ่มจากง่ายๆเลย
ใช่แล้วก็พอเริ่มจากง่ายพอไปไปมาเอ้ามันมันมันพัง <laughs> เพราะว่าแต่งครั้งแรกไงมันก็แบบว่า
เออเออเออ
เหมือนแบบหน้าเทาอะไรอย่างเงี้ยคิ้วเป็นปิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ความตั้งใจเราได้
เอาความตั้งใจหนูมีเต็มร้อย
มีเต็มร้อยเลยฮะก็เริ่มอย่างนั้นนะ
ใช่ ตอนไลฟ์ครั้งแรกคนดูแปดพัน แปดพันเก้าพันถึงหมื่นหนึ่งเลยตอนแรกตอนนี้ก็คือหายหมดละ
โอ้ แล้วเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างตอนนั้น
มีทั้งชมมีทั้งติมีทั้งว่า
โอ้โห
ในตอนนั้นนะคะมี
อยากเล่าอะไรก่อนชมติหรือคอมเมนต์
มีว่ามีชม เล่าชมก่อน
โอ้ยทำไมอ่ะอ้าวชมก่อนเขาชมว่ายังไง
<laughs> ก็จะว่าอุ้ยสวยจังเลยหน้าสวยจังเลย
อื มโอ้โหนี่แบบใจพองโตเลยนะ
ทำให้หนูมีความมั่นหน้าขึ้นระดับสิบนะ
แล้วแล้วนอกนั้นอย่างอื่นล่ะ
แล้วในอื่นก็มีมีแบบว่ามาไลฟ์ทำไมเป็นภาระ
อืม ก่อนที่จะไปตอบคอมเมนต์เนี่ยตอนนั้นน่ะพอมีคนบอกนี้เราเราคิดยังไง
ตอนแรกนอยตอนแรกโกรธแล้วก็นอยมากค่ะ
อ๋อ
ใช่เราก็เลยแบบว่าไม่ตอบโต้ดีกว่าเพราะว่าเราเราไม่อยากมีข้อบาดหมางในในโลกโซเชียลเพราะว่า
อืม
คนรู้จักเราเยอะเราก็ต้องต้องวางตัวให้ดี
ถ้าตอนนี้ถ้ามีโอกาสจะบอกเนี่ยความคิดเห็นตรงนั้นเนี่ยที่บอกกับเราในวันนั้นเนี่ยเราจะบอก
ค่ะ
ตอบกลับไปยังไง
หนูทำได้มากกว่านั้น
อืม
มากกว่าที่คุณว่าว่าเกิดมาทำไมเอาเกิดมาแล้วสวยก็ต้องเกิดปะ
อืม
เกิดมาแล้วไม่สวยเกิดมาทำไมอ่ะ
ใช่
จริงๆก็เปิดเพลงด้วยอันเนี้ย
อ๋อเราเปิดเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
พี่โตโต้ก็ต้องเต้นด้วยเนี่ยเขาบอกมาพี่โตโต้ลุกขึ้นเต้นค่ะเนี่ยเขาบอกมาคอมเมนต์มา
เหรอ ไม่มีเขาบอกว่าชอบเสียงหัวเราะนะครับ
ไม่คอมเมนต์มาเมื่อกี
อ๋อ
้ ต้องเชื่อหนูสิคะ เลยไม่เปิดเพลง
อ่ะ
พิธีกรเขาสามารถเต้นได้ด้วยตัวเองเนาะคืองงมาก
อ๋อนี่คุณเอ็มบางพีก็มาแล้ว
เออน่ารักค่ะ
น่ารักค่ะ พิธีกรน่ารักด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาชมหนู
แล้วตอนนี้เนี่ยในในไลฟ์ Facebook เนี่ยก็มีคนถามว่าแบบพี่พี่
อ่า ขา
พี่ไปเอาพลังบวกมาจากที่ไหนเนี่ย
พลังบวก
เออ
ก็คือจากครอบครัว
ครอบครัว
ใช่
ยังไงอะครับ
คือถ้าเกิดครอบครัวไม่สนับสนุนหนูอะหนูก็จะไม่มีวันนี้เลย
อืม
คือบางครอบครัวขังให้ลูกอะอยู่
ขังนี่คือคือคืออยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน
ใช่อยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แล้วหนูว่าหนูไปเที่ยวที่ไหนบ้างตอนสมัยเด็กๆก็คือว่าผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือให้เราได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก
ทั่วไปเลยค่ะ นะคะ ใช่ค่ะคือแม่พยายามเลี้ยงให้เป็นเด็กปกติที่สุด
อืม
ก็คือพลังบวกมาจากพ่อแม่แล้วก็คนรอบข้างเลย
แล้ว อ๋อ
คือหลายๆคนอะบอกว่าคนพิการอะต้องอยู่แต่ในบ้านเพราะว่าคนพิการไม่สามารถทำอะไรได้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
อืม
คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คนพิการไม่สามารถทำได้แต่ว่าหนูเชื่อว่าถ้าใจเรากล้าถ้าใจเราอยากทำอะไรก็ขวางเราไม่ได้
ผลงานตอนนี้ล่าสุดที่ รู้แล้วต้องว้าวเลยเนี่ย
ผลงานตอนนี้นะคะก็ใช่ก็ก็มีแบบว่าต่างๆนานาเลยมีรายการไปตามตีน
รายการไปตามตีนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ เกี่ยวกับแบบว่าของคนพิการ
อ๋อ
แบบว่าคนพิการไปไหนมาไหนเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืมเราทำหน้าที่อะไรบ้าง
พิธีกรค่ะ
พิธีกร
ใช่
แล้วก็เป็นอะไร
แล้วก็เป็น beauty blogger ไงในทีเดียวก็คือ
beauty blogger นั่นด้วย
คงคอนเซปต์ใช้เท้าแต่งหน้าวิก
อ๋อเฮ้ยไปตามตีนนี่ก็ติดตามได้ที่ไหนอ่ะ
ติดตามที่ YouTube เลยค่ะ
YouTube ใช่ไหมครับไปตามตีนอ่า
แล้วก็มีเพจด้วย
มีเพจด้วย
ชื่ออะไร
คิดไหมว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเนอะจากแบบชีวิตของเราตอนเด็กๆเนี่ยเราจะกลายมาเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะในบนโลกออนไลน์แบบนี้
ไม่คิดตอนแรกอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ <laughs> ตอนมตอนประถมอยากขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์
ไม่คิดเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> จริงเหรอ อืม
<laughs> แต่พอแบบว่ามมต้นอะไรอย่างเงี้ยมหนึ่งมสองมสามอย่างเงี้ยเรียนเอ้าตกวิทย์เลิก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 พอแต่งหน้าปุ๊บเอาดัง
อืม อืม
ดังเฉยแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งตอนตอนไลฟ์นานนั่นแหละประมาณปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
มีกำลังใจเลยอ่ะ เออ เฮ้ย
เขาเขาเห็นคลิปหนูเขาก็เลยบอกว่าไม่ฆ่าเขาอยากอยู่ต่อ
อืม
คือดีใจมากไม่คิดว่าคนไร้สาระอย่างหนูเนี่ย <laughs> จะทำให้คนอื่นเนี่ยอยากมีชีวิตต่อ
อืม
ใช่เพราะหนูก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบว่าจะอะไรได้ขนาดนั้นเหมือนกัน
อืมผมขออนุญาตเป็นเกียรติหน่อยนะครับถ้าถ้าจะเอ่อได้รับการแต่งหน้าจากเอ่อ
ได้ค่ะ
บิวตี้บล็อกเกอร์สุดสวย
ได้เลยได้เลย
ในวงการของเรา
เดี๋ยว หาลิปหาลิปสีแดงให้พี่โตดีกว่า
ต้องแดงด้วยเหรอ
<laughs> แดงแบบ แดงแบบเบอร์กันดีแดงเข้ม
ถ้าสัมผัสที่ ปลายของแปรงเนี่ยนะก็จะมีแบบ มีจังหวะนะอ่าซ้ายขวา คือเป็นการลงน้ำหนักใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เนียนมากเลยครับ คือจริงๆก็ถ้าหลับตาเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้เลยนะครับว่า มือหรือเท้า <laughs> เอ่อจบม หก แล้ว
ค่ะกำลังจะจบม หก ค่ะ
แล้วเอ่อวางแผนเป้าหมายการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษายังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวหนูจะยื่นความสามารถพิเศษค่ะที่ธุรกิจบัณฑิต
อืม ครับ
ที่คณะนิเทศศาสตร์
นิเทศศาสตร์
ใช่ค่ะ
นี่จะเป็นสาวนิเทศศาสตร์
ถูกต้อง
ทำไมเราถึงเลือก ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะเอ่อเรียนในเรื่องของการสื่อสารมวลชน
หนูชอบนิเทศศาสตร์ค่ะชอบชอบแบบว่าในด้านนี้
อืม
ชอบทำงานอยู่หน้ากล้อง
อืม จริงๆแล้วไอ้ความสามารถของเราเนี่ยนะตั้งแต่บล็อกเกอร์เอยตั้งแต่คัดลายมือเอยตั้งแต่ Photoshop เอยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่ามันเป็นพรสวรรค์หรือพรแสวงของเรา
ค่ะ พรแสวงมากกว่า จริงๆ
ทำไมอ่ะเออ
<laughs> เราแสวงหาที่เราจะทำไง
เหรอ
ใช่ค่ะเราแสวงหาที่เราจะทำ
อืม คนพิการเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันมีข้อจำกัดแต่ทำไมเรารู้รู้สึกว่าชีวิตบนโลกใบนี้เราทำนู่นทำนี่ดูเหมือนไม่มีข้อจำกัดไม่มีเงื่อนไขเลยอะเราเรามีหลักคิดยังไง
เราเราเป็นคนตั้งข้อจำกัดให้มันเอง
อ๋อ
ใช่คือคนเราอะตั้งข้อจำกัดให้มันเองว่าเฮ้ยกูเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วเราทำได้แค่เราต้องแบบว่ามีอุปกรณ์ช่วยเหลือแค่นั้นเองค่ะ
อืม อื
จริงๆถ้าเราไม่ตั้งข้อจำกัดกับมันอะมันก็จะทำได้เลย
ม อืม
ใช่
อย่าตั้งเงื่อนไข
อย่าตั้งเงื่อนไขกับตัวเอง
อ๋อ
อย่าตั้งข้อจำกัดกับตัวเอง คือหนูก็ทำไม่ได้เหมือนกันอันนี้เพราะว่าหนูอะทำ Photoshop มาก่อน Premiere หนูก็ทำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องมาฝึกเอามาปรับเอาเหมือนการแต่งหน้าอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หนูก็แต่งไม่เป็นมาก่อน
อืม
ใช่
คือทุกคนมันก็เริ่มจากการไม่เคยทั้งนั้นอะเนาะ
ใช่ทุกคนก็เริ่มจากไม่เคยทั้งนั้นเกิดมาทุกคนก็ไม่เคยพูดโตมาทุกคนก็พูดได้
อืมครับ อืม
เกิดมาทุกคนก็ไม่เคยเดินโตมาทุกคนก็เดินได้เหมือนกัน
อืม ระหว่างที่น้องฝ้ายซึ่งกำลัง อ่า ไลฟ์สด Facebook อยู่ด้านบนนะครับ อ่า ด้านล่างนี่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่บ้านนี้นะครับ คุณแม่ครับ สมัย เอ่อ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย คุณแม่ดูแลน้องอย่างไรครับ ที่ทำให้น้องคิดบวกอย่างนี้ครับ
อ๋อแม่ก็เลี้ยงเขาแบบเป็นเด็กปกติอะค่ะ
อืม
ไม่เคยปิดบังอะไรเลยเขาอยากไปเที่ยวไหนหรือเขาอยากแม่หนูอยากไปเล่นสวนหย่อมอะไรก็แบบปล่อยเขาไปเลยเหมือนเด็กทั่วไปอะ
ครับ เป็นเด็กทั่วไปเลย
ค่ะให้ลูกให้หลานพาไปเที่ยวสวนหย่อมอะไรเงี้ยไปร่าเริงเงี้ยค่ะ
ร่าเริง
เวลาพ่อแม่ไปตลาดก็ถ้าเขาไม่ได้ไปเขาก็จะโกรธถ้าถ้าถ้าไม่บอกเขาก่อน
อ๋อ
ต้องเอาเขาไปด้วย
ตอน ตอนอัด อัดคลิปเนี่ย คุณพ่อคุณแม่รู้มาก่อนไหม?
ค่ะ ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้เขาจะ
คุณพ่อ คุณพ่อรู้ไหมครับ?
ไม่รู้ครับเขาทำเองเขาเขาแต่งหน้าแต่งแล้วเขาก็ทำเราก็มองเห็นเขาทำอยู่แต่ว่าว่าปกติ
เขาแอบทำ
อ๋อไม่รู้ว่า
เพราะว่า ว่าเขาเล่นปกติของเด็ก
อ๋อ ไม่รู้ว่าจะไปสื่อสารตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะใช่
ครับผม
แล้วพอคุณพ่อเห็นแล้วล่ะครับ คลิปนี้มัน โอ้ ได้รับความสนใจแล้วหลายคนก็พูดถึงอยู่
ตอน ตอนแรกก็งงว่ามันเป็นไปได้ยังไงก็อยากไม่อยากเชื่อเขาว่ามีทีมงานอะไรกองถ่ายอะไรมาติดต่อเขาทักเข้ามาอะไรพวกนี้ผมว่าจริงแล้วโม้หรือเปล่าอะไรพวกนี้
เออ ครับ อืม เปลี่ยนชีวิตไหม?
ค่ะใช่
ครอบครัวดีขึ้นไหม จากการที่
ก็ดีดีขึ้นค่ะใช่
มีหลายคนรู้จักขึ้น ดียังไงคุณแม่
ดีขึ้น
อ้าว เล่าแบบภาคภูมิใจเลย
แบบ ภาคภูมิใจคือว่าแบบไปตลาดหรือเราไปแบบ
ครับ
ไปได้ยินคนพูดว่าเนี่ยไอ้เด็กคนนี้เห็นไหมเขาไม่ท้อแท้เลยพวกมีมือมีเท้าครบท้อแท้ไหมเด็กคนนี้เขาได้ยินเขาพูดกันอะ
โอ
แต่เขาไม่รู้ว่าแม่เป็นแม่น้องฝ้ายใช่ไหมคะเดินตลาดก็ได้ยิน
้ ครับครับ อืม
แม่ก็คิดภูมิใจอะภูมิใจในตัวเขา
ภูมิ เรื่องราวของน้องฝ้ายเนี่ย ไม่ใช่เป็นต้นแบบแค่ตัวของน้องเองนะครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ผมว่าก็เป็น เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆครอบครัวที่อ่า
ครับผม
อาจจะมีบุตร อาจจะมีลูกที่อาจจะ เอ่อ มีความบกพร่อง
ครับ
ทางด้านร่างกาย
ครับ
คุณแม่มีอะไรที่อยากจะบอกให้กำลังใจผู้ปกครองในการอบรมและเลี้ยงดู
เวลาเราคิดอะค่ะคิดแบบว่าเอ๊ะถ้าเราตายไปลูกเราจะอยู่ยังไง
อืม
แบบว่าเขาทำอะไรช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แบบถ้าเราคิดทางนี้ไปปุ๊บเราจะนอนไม่หลับเลยแบบคิดมากแต่เราคิดแบบว่าสักวันหนึ่งเขาต้องมีคนเลี้ยงเขาต้องช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลเขามันปกติทั่วไป
อืม ครับ อืม
ลูกเราก็ปกติอย่าไปคิดเราคิดแบบปลงไปเลยเราก็จะสบายเอง
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรา
ค่ะใช่
คุณพ่อล่ะครับ ในฐานะของหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อมีอะไรอยากจะบอกกับ เอ่อ คุณพ่อ อ่า มีเหตุการณ์มีเรื่องราวคล้ายๆกับเรา
ครับผมให้กำลังใจทุกคนที่มีลูกพิการอย่างผมนะครับ
ครับ
ต้องสู้กันนะครับเพราะว่าเขาเกิดมาแล้วต้องดูแลให้เขาดีที่สุดต้องให้กำลังใจเขามากๆแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวด้วย
อืม อืม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับผม ครับ
จุดเริ่มต้นของการคิดบวกของ เอ่อ ฝ้ายเองนะครับ ก็อย่างที่ฝ้ายบอกก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คิดบวกนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูแล้วก็ดูแลนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทำอย่างสมบูรณ์เลย จนวันนี้เนี่ยฝ้ายก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะครับ อย่างที่เราเห็นถึงความสามารถ แต่ว่าเรื่องราวของฝ้ายนะครับ ชีวิตความคิดและก็การทำงานไม่ได้อยู่เพียงแค่ในบ้านเท่านั้นนะครับ ช่วงหน้าเราไปตามก้าวไปพร้อมๆกับฝ้ายพร้อมๆกันครับ
วันนี้จะไปที่ Neo Laser Clinic กันค่ะเราจะไปทำหน้ากัน
ทำหน้า
ใช่เพราะว่าเราต้องดูแลผิวหน้ากันด้วยแต่งหน้าแล้วต้องดูแลผิวหน้าด้วยถูกไหม
ครับอืม ครับ อืม
อ่า
แล้วอย่างเวลาที่ เอ่อ หนูออกไปข้างนอกบ้านแต่ละครั้งเนี่ย เอ่อเราไปยังไงอะครับ
ค่ะ ก็น้าพาไปค่ะ
คุณน้าพาไปอ๋อ
ใช่ค่ะ
มองไงกับการที่แบบเรา เราออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน อย่างเงี้ย เออ ออกไป
ก็ก็ดีนะคะ
เออ
ก็ดีเพราะว่าเหมือนเหมือนการเรียนเหมือนกันการเรียนเนี่ยมีคนบอกว่าให้หนูเนี่ยไปเรียนศูนย์คอมเรียน
อืม ๆ
อ่าเรียนเกี่ยวกับว่าเขาเรียกว่าสายอาชีพสำหรับคนพิการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูคิดว่าการเรียนสายอาชีพสำหรับคนพิการเนี่ยถ้าเรียนก็ก็ดีก็ได้เหมือนกันแต่ว่าหนูคิดว่ามันจะอยู่กับสังคมเดิมๆมันจะวนลูปเดิมๆใช่
อ๋อ ก็คือออกไปหาประสบการณ์ไปเดินทาง
หาประสบการณ์หาสังคมใหม่ๆ
อืมๆ
การอยู่ร่วมกับคนปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแบบโลกความจริงมากยิ่งขึ้น
อืมๆ เป็น beauty blogger เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ต้องดูแลความสวยงามของ อ่า ตัวเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะ เอ่อ ให้หลายคนเห็นก็คือว่า เอ่อ เขาก็ เอ่อ ออกเดินทางนะครับ จากบ้านนะครับ จากพื้นที่ เอ่อ safe zone ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ่อ ผู้พิการหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมา แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาทำอยู่เป็นประจำนะครับ อืม ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้มาบ่อยไหมครับนี่ น้องสาวผมเนี่ย
ก็มาบ่อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าน้องต้องสวยค่ะ
ต้องสวยนะครับ นะ เป็นบ
<chuckles>
ล็อกเกอร์นี่ทั้งออนไลน์แล้วก็เอ่อ
ใช่ ต้องแต่งหน้า ต้องใช้หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้หน้านะครับอื ม ๆ คุณหมอนี่เวลาเจอก็คือก็ได้แรงบันดาลใจ
ใช่ค่ะ
เหรอครับ ได้ยังไงอะ?
น้อง แค่น้องยิ้มหัวเราะ มันไม่ค่อยมีใครนะคะที่เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ปกติเจอคนไข้ถ้าเป็น Depression เครียด อะไรอย่างเงี้ยขนาดเขาไม่ได้แบบว่า
อืม อืม
เป็นขนาดน้องอะ
ครับ
ก็ยังรู้สึกเศร้าไปกับเขาอะค่ะ แต่เห็นน้องแล้วรู้สึกว่า
อืม
แค่หัว ฟังหัวเราะเหมือนที่พี่ฟังอะค่ะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่า เออ เรา คือเราสมบูรณ์แบบกว่าเขาอะ แต่เราจะมาทุกข์อะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
ครับ
คือทุกคนมีเรื่องทุกข์ แต่เห็นน้องแล้วรู้สึกว่า เออ เราไม่ ไม่ต้องทุกข์หรอก
ครับอืม
โลกนี้มันก็ยังสดใส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ จริง ๆกับคน
คือน้องเป็นคนสดใสนะคะ
ครับ อืม
มาทีไรหัวเราะตั้งแต่ข้างหน้ารู้เลยว่าน้องมาแล้วไม่ใช่ <laughs>
อา บางคนนี่แบบว่าเรื่องบางเรื่องนี่อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ของเขา แต่จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วเลย
ค่ะ นิดเดียวใช่ค่ะ
แต่สำหรับน้องเองเนี่ย
น้องเป็นอย่างเงี้ย แต่น้องยังสู้
เห็นนี้ ไม่ได้ เอ่อเอาเรื่องที่ซีเรียสออกมาเลยนะครับ
ไม่ได้ซีเรียส
อืม
ร้อนค่ะวันนี้ <laughs> แล้วก็ดีใจค่ะที่แบบว่าน้องอ่ะมาให้ของเยอะขนาดนี้ พอเขาให้เดินวนปุ๊บโหคนให้แบบว่าของแบบเยอะมากค่ะ
คือฝ้ายเขาเป็นคนที่กล้าหาญค่ะ แล้วก็เก่งมีความสามารถในตัวสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะเขามี skill ในการแต่งหน้าสูงค่ะเขาจะบอกว่าเขียนคิ้วให้เท่ากันเน้นยากอะค่ะ แต่ฝ้ายนี้สามารถเขียนคิ้วให้เท่ากันได้
ในตอนมต้นเหรอคะในตอนมต้นก็เรียนเรียนเป็นโรงเรียนคนพิการค่ะ ตอนอนุบาลถึงมต้นเลย หนูอยากเปิดโลกใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเรียนในโรงเรียนโรงเรียนคนพิการเหมือนเดิมเนี่ยหนูคิดว่าจะได้ในสังคมเก่าๆหนูอยากรู้ว่าในสังคมปกติเขาอยู่กันยังไงมากกว่า
เจอกันตอนวันประถมนิเทศค่ะ แบบว่าเข้ามาแล้ว เพราะว่าเราอยู่ศิลป์เดียวกันค่ะ ก็เลยได้อยู่แถวเดียวกัน ตอนแรกก็เฉยๆค่ะเออทีนี้พอได้รู้จักก็แบบเขาแบบไม่เหมือนคนพิการที่แบบท้อใจในตัวเองเขาสู้เขาแบบเก่งมากค่ะ เวลาอยากให้เขาเขียนคิ้วให้เขาก็มาเขียนให้แต่งตาให้ทึ่งอะค่ะเขาเก่งมากเลยอะ
หลายๆคนคิดว่าคนพิการอ่ะไม่สามารถอยู่ร่วมกับเด็กปกติได้แต่หนูว่ามันอยู่ได้เราก็เป็นเด็กปกติเหมือนกันแค่เรานั่งรถเข็นแค่เรามีอุปกรณ์ช่วยเหลือเหมือนกันแล้วก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งในสังคมไทยที่อยากจะใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติเหมือนกันค่ะเราก็เลยรู้ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดใจเรากล้าที่จะออกมาเราก็ออกมาได้แต่ถ้าใจบอกว่าเออต้องลองดีวะอันเนี้ยคืออยู่ได้
ฝ้ายเป็นเด็กที่สนุกสนานมีความมั่นใจในตัวเอง คือถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขามีจุดด้อยในส่วนของร่างกาย แต่เขาคือมองข้ามไปเลยค่ะทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวัน อยู่กับเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยคือเขาก็จะคุยกันสนุกสนานเพื่อนก็คือจะให้ความช่วยเหลือตลอดฝ้ายเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ในการอยู่ร่วมสังคมกับเพื่อนนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจของตัวเอง สร้างหัวใจตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าปัญหาหรือสิ่งที่ตัวเองกำลังประสบพบเจออยู่ ในส่วนของเด็กทั่วไปนะคะ ก็เป็นการสร้างแรงจูงใจหรือแรงผลักดันนะคะ ให้ดูว่าเอ้ยเขาเนี่ยไม่ได้ปกติเหมือนเรา แต่ทำไมเขาถึงมีความสามารถอดทน แล้วก็รู้จักการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เด็กเขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีแรงผลักดันเดินคู่กันไปนะคะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อยากให้เขาออกมาเผชิญโลกภายนอกค่ะ ใช่อยากให้เขาบอกว่ากล้าที่จะออกมากล้าที่จะเปิดตัวเองกล้าที่จะยอมรับตัวเองเพราะว่าเราเกิดมาแล้วเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า กูเกิดมาพิการว่ะกูไม่ออกไปไหนนะอันนี้คือไม่ได้เราเกิดมาแล้วต้องใช้ชีวิตคุ้มค่าเหมือนพี่ตูนบอกใช้ชีวิตให้สนุก <laughs>
เชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของฝ้าย Beauty Blogger ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือความฝันนะครับ และฝันของฝ้ายก็เดินทางมาถึงวันนี้นะครับ นอกจากตัวเขาเองแล้ว คนรอบๆข้าง ครอบครัวก็มีส่วนที่สำคัญนะครับ ในการขับเคลื่อนให้ความฝันนั้นเป็นจริงนะครับ คุณผู้ชมครับ สังคมจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นถ้าหากพวกเราทุกคนนะครับ ต่างตระหนักและเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร วันนี้รายการก้าวที่เก้าของเราหมดลงแล้วนะครับ ติดตามได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับคนพิการที่ต้องการมีงานทำหรือเข้าไม่ถึงสิทธิของตน สามารถโทรได้ที่หมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และหากผู้ชมท่านใดอยากจะแนะนำติชมรายการ สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ก้าวที่เก้า หรือรับชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ก้าวที่เก้าครับ